สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับเกมซากุระอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้ EP ของแบม เบีย วันนี้เราจะมา รีวิวบ้านของเรานะคะ บ้านกาก เราก็กดมั่วมันก็ไม่มีอะไร ก็กดไปงั้นๆเราก็จะทำบ้านที่ทะเลนะ เฮ้ย ก็สวยนะ บ้านแบบ กดไปมั่วๆนะคะ นี่คือเป็ดนะคะ นี่คือตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรนะคะ นี่คือที่อาบน้ำแล้วก็นี่มีอ่างด้วยนะคะ ก็ไปสู้แก๊งยาปูซ่ามานะคะ ก็นี่คือตู้เย็นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะใส่ของเข้าไปนะคะ เราก็กดมั่วๆดูนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน เราก็จะกดมั่วๆแบบนี้เลย ทุกคนเคยไหมคะ แตงโม เราก็จะหาน้ำอยู่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ น้ำโค้ก มาแล้ว แล้วเราก็ใส่ในนี้นะ นี้ สวยไหมทุกคน หนึ่งอันมันยังไม่พอ ครับ เอ๊ะ โย่ อู้มาแล้ว โอ้โอ้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนอะ หาย หายหายหาย หายหายหาย ไปไหนแล้ว อ้าว เอ้า หาย ช่างมันทุกคน เราใส่ก็ นอนแบบ คือทุกคนเราทำไม่ได้แบบนี้ เราอยากแบบ โอ้ โห ต่อยมาสิต่อยมาสิ ทุกคนต่อยมาสิ นี่แน่ ไปไปไป อย่ามาปัญญาอ่อนแล้ว นี่คือบ้านของเรานะ กับตัวของเรา เราได้ซื้อยาปูกาซากาซา นี่คือเราทำเองนะ นี่ที่อาบน้ำ นี่คือปืน อาบน้ำด้วยปืน เดี๋ยวเราไปหาผู้ชายกัน มาเร็ว เอ้ย ดีหน่อยเดี๋ยวฉันจะพาไปนะ ว่าฉันรู้แล้วมันอยู่ที่ไหน ไปไหน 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 ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูเธอกันว่าเธอจะไปไหนเฮ้ยระวังรถชน เธอ จะไปไหนเนี่ย ไปไหน ไปไหน ไปไหนเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยผู้หญิงคนนี้ ก็ไปเอาปืนแล้วเนาะ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอ เป็นอะไรไหม ฉันไม่เป็นอะไร แล้วเธอจะไปไหนไม่บอก ไปที่แก๊งยากูซ่าทำไม ยากูซ่า ยา เฮ้ยตกไหมเธอ ฮะ ไปไหน แค่น่ะสิ ไปไหน ไป นั่นน่ะเธอจะไปไหนล่ะ อ๋อไปที่ทะเลอ่ะ โอเค ฉันพาเธอไปทะเลนะทะเลไหนล่ะ ฉันไม่บอกหรอกเดี๋ยวค่อยบอกแป๊บนึงฉันขอ กินข นมแป๊บ เนี่ย นายไม่มีเงินหรอฉันหิวอ่ะ แวะซื้อ เอ๊ะ แวะซื้อของก็ได้นะ โอเค เร็วตามมาสิ นี่ ก็ดีนะ เอาอะไรล่ะ ฉันขอช็อกโกแลต โคลาด้วย ไปเราไปกัน อย่างนี้ก็ได้เหรอเธอเนี่ยปล่อยก่อน ปล่อยมือปล่อยไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย ทำไมไม่ไปกันเนี่ยรถพังรถเสียรถอะไรกันเนี่ยโอ้ย แล้วทะเลเธออยู่ไหน ก็ไปข้างหน้า เลี้ยวอะไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงไป อย่าเร็ว แล้วฉันบอกแล้วไงว่าห้ามเปียกน้ำอย่างนายน่ะ ไหนอ่ะ ฉันยังไม่เห็นเลยเนี่ยเหรอโอ้ยขอบคุณนะมาปาร์ตี้กัน ไม่ใช่ อยู่ไหนล่ะ ตามฉันมาเนี่ยมาห้ามฉันโอ้ยอย่างกระลังหนูนี่ อะไรเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้แหละ สวยไหม มันก็สวยนะฉันขอนอนแป๊บนะอย่ากวนน่ะ อะไร โอ้ย แล้วฉันขอไปดู จำให้ได้สิจำให้ได้สิ อ้าว จำไม่ได้ ไปว่ายน้ำกันเปล่า ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ คนนี้หล่อหน้าตะลึงคนนั้นเลย คนที่เขาขับรถ อะไรอ่ะ นี่เนี่ย แตะนิดเดียวเองโอ้ย โอ้ ให้ฉันอุ้มเธอ นี่นะ ฉันมีเจ็คแพ็คด้วยนะ โอ้ เจ็คแพ็ค นั่นไงบ้านฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันเซฟยังไง ทำตัวเล่นๆ เฉยๆค่ะ เราต้องมีต้นไม้ด้วยนะ ห่วงยาง ต้องใส่ห่วงยางก่อนนะ ห่วงยางเหรอ เย้ ได้ใส่ห่วงยางแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ห่วงยาง ที่จะมากัน แล้วทำไมฉันว่ายนะ ห่วงยางมันใช้ได้ไหมคะ แล้วทำไมผมต้องเอาอันหัวจุ่มหน้าด้วย ฉันอยากจะให้มันใหญ่ขึ้น เธอจะทำอะไร นี่ไง ฉันทำโดนัทล้อมรอบตัวฉัน ฉันไม่ได้ไปเรียนแบบใครนะ อันนี้คือที่นอนอะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำให้มือฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำให้มือฉันกลายเป็นแบบนี้ ฉันอยากจะลองเอาซิกแพค อยากลองเห็นเขาแบบ โอ้ นี่ไง อยากลองไงอยากลองเขา อยากลองเหมือนเขาอ่ะที่เขานั่งกันนะ หานั่งอะไร นั่งห่วงยาง เอ้ยห่วงยางอ่ะ เธอ ห่วงยางบ้าน ไหนเขาเรียกห่วงยางกันเนี่ย โอ้ย ห่วงยางใหญ่มากเลยนะนายเนี่ย ใช่ห่วงยางฉันใหญ่เบ้อเร่อเธอเลย โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทำให้แบบว่า ที่เขานั่งกันอ่ะเฮ้ยทำไง ก็คือไม่เคยเห็นใครเขาทำอ่ะ แล้วดิฉันอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำยังไง แล้วดิฉันอ่ะ ก็ทำไปเรื่อยอะเธอ เราก็บินเหรอ อี นายจะทำ อะไรเนี่ย โอ้ย ออกเดี๋ยวนี้ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วทำไมเธอไม่ออกอ่ะ ฉันไม่ออก ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เฮ้ย แขนเธอ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ฉันเป็นอย่างนี้ได้ ฉันเก่งเปล่า ก็เก่งนะ นี่อะไรนะ เหมือนหนังยางเลย ฉันมีพลังเวทมนต์เห็นเปล่า นี่ไงที่กลายเป็นนางฟ้า ไม่ เบื่อจัง ไม่จะมีอะไรทำเลย ก็แค่มาว่ายน้ำธรรมดา หนาวก็หนาว เฮ้ย เธอไม่หนาวกันหรอ ไม่แหละ หนาวเหรอ ใช่ เราอยากคุณอยากจะรับชมตอนต่อไป EP 2 เจอกันฮะ วันพรุ่งนี้จะเป็น น้องแบมบี EP 3 แล้วนะคะ และอันนี้ก็จะ EP 2 วันพรุ่งนี้จะถ่าย2คลิปเลยนะ ค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด sub อย่าลืมเทสสองอย่าลืมกดไลค์ชอบบอกว่ากดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดซับนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย